กูขอบคุณมึงมากนะ ดีใจนะในวันที่กูไม่มีใครกูยังมีมึงอยู่อะ
มึงไม่ได้อยู่คนเดียวนะมิน มึงยังมีน้องเม่น มีจีน มีพี่เจมส์ มึงรู้ใช่ไหม ว่าทุกคนรักมึงมากอะ
แต่ไงกูก็ต้องขอบคุณมึงมากจริงๆนะ ขอบคุณที่เข้ามาอยู่ในชีวิตกู
มึงฟังกูนะมิน ไม่ว่าก่อนหน้านี้มึงจะเป็นยังไงอะ อดีตมึงเคยเป็นแบบไหน มันไม่สำคัญสำหรับกูเลยเว้ย เพราะตั้งแต่กูได้เจอมึงอะ มึงยังเป็นกู๊ดบอยสำหรับกูเสมอนะ
กู๊ดบอย หลอกกูเป็นหมาแล้ว
แค่มีมือเธอที่คอยสัมผัส เป็นหนึ่งคำบอกรักที่ผูกใจของเราเอาไว้ด้วยกันแค่จากนี้ไปเราไม่ปล่อยมือ ให้เป็นคำสัญญา ว่าทุกวินาทีจากนี้จะมีแค่เรา